โอ้ เดชไอ้ดวดอีกแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม มาวันนี้ครับ พามาชมทีมงานเสี่ยฟลุกครับ จัดหนักจัดเต็ม เฮ้ยดะจะนับ โอ้โหกลัวไม่เหลือหรือเปล่า <laughs> งานเหมาครับผมเหมารวมนะครับใส่เยอะเหลือเยอะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปชมรถขุดครับ ว่า ค่ายไหน บ่อเดิมที่ผมเคยมาถ่ายรอบที่แล้วครับ แต่ว่ารอบนี้นี่เปลี่ยนคันขุดนะครับ เปลี่ยนคันใหม่ รอบก่อนนี่รถเสียชิดนะครับ รอบนี้รถไข่นะนี่ มาร์คทรีตัวนี้ โอ้ เจ้ามาร์คทรี รอบที่แล้วก็มาร์คทรีครับแต่คนละสี มา ไหวเปล่า โอ้โห โอ้ ปอด โอ้โห ทางออกเนืดๆเลยครับ เอาคิวเจ้ายักษ์ครับผม แอร์พังอีกแล้ว เอ้ยยับ เดี๋ยววันนี้ต้องซ่อมแอร์ให้ครับ คนขับบ่นแล้วครับตอนนี้ ใส่ไปแล้วหนึ่งตัก รถคุ้นๆครับมาร์คทรีคันนี้ เอานี่มันสออพัฒนาตัวนี่ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ ทีมงานเสียเผาครับผม โอ้โหนี่ล้วงลึกเลยครับ ทำไมไม่ทำทางลง จะได้ประหยัดน้ำมันหน่อย รถเสียเผาครับคันนี้ซื้อไปจากเสียศูนย์ ซื้อไปเท่าไหร่นะตอนนั้น800,000หรือเปล่า โอ้ ก็เสียฟลุกก็ดึงมา ขุดครับ เพราะว่ารถเสียฟลุกนี่ไปขุดตออยู่คา ก็จะจ่ายค่าตักไป นอนนัดทนไม่ไหวแล้วครับ ลงมาไว้ร้อน หลบ หลบก่อนหลบในร่มก่อน โอ้โห เหวี่ยงทีนี่ดินเข้าท่อเต็มเลย คันนี้นี่ปุกกี้ใหญ่ครับ 0.6 ได้ครับ อยู่น้ำไว้ หาน้ำกินก่อน แก้ร้อน บางฝุ่นหลังนี้ต้องแก้ใหม่ละ มันฉีกครับต้องหาเหล็กมาเสริม วันนี้วิ่งกันประมาณ 5-6 คันนะครับ มีงานเพิ่มมาอีก2 ไร่ โอ้มีอาการโหลด ใส่จนเมื่อยมือเลยครับ ใส่ไปเลยแบกได้ครับคันนี้ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่เข้าไป ดีไม่ใส่คอกมาให้ด้วยเนี่ย แค่นี้ก็เยอะแล้ว ข้างๆปั๊มพีทีเด้อ เธอแอร์นะ เธอแอร์นะข้างปั๊มพีที มันอยู่ติดพีทีอ่ะฮะ อยู่ติดพีทีอ่ะ เดี๋ยวใส่ดินรอบนี้เสร็จก็ให้ไปทำแอร์เลยอู้ด่าจะน้ำงาน โอ้โห คันนี้กระบะใหญ่ครับก็จะ ใส่ได้เยอะครับ โอ้โห ดูตูด ดูตูดดีครับ ดำปีเลย <laughs> โอ้วันนี้ลมแรงมาก ตูดเริ่มจะดำแล้วครับตอนนี้ โอ้แรงจัดเลยครับนี่ มีอาการครับมีอาการคันนี้ น่าจะ ได้เวลาตั้งปั๊มใหม่แล้วแหละ ก็เจ้าของที่ก็จะขุดสไตล์โคกหนองนาครับ เนี่ยมันจะมีร่องน้ำครับนี่ข้างๆน้ำเต็มแล้วตอนนี้เนี่ย ก็ยังถือว่าไวอยู่นะครับนี่ ไม่ธรรมดา เนี่ย ตอนหุบอาร์มมีอาการโหลดนิดเดียว แต่ว่ายกนี่ไม่มีอาการเลย การยกการสวิงไม่มีอาการ ถ้ารถที่มีอาการโหลดนะครับ จะทำให้กินน้ำมันเพิ่มครับ แน่นอน เครื่องทำงานหนักกว่าเดิม เนี่ย แบบนี้คืออาการโหลดเนี่ย นิดเดียว ไม่หนักเท่าไหร่ โอ้โห ใส่คอกมาด้วยลูกเป้ รอบที่แล้ว เจ้ายักษ์มาวิ่งนี่เหลือ270เลยนะต่อเที่ยว ถือว่าเหลือเยอะนะ ไป ไม่ต้องรีดเลยครับ แจ๋ว เอาเริ่มมากันแล้วครับ มันทุกเม็ด กอการยาง คันนี้ได้ข่าวว่าขายนะ ตัวนี้เป็น FK ใช่ไหม เนี่ย FK อะไรสักอย่าง เสียเหมเสียเหม สามชาหน่อยลูกแปะ วิว โอ้ โหลดหนักเลย <laughs> รอบนี้ ได้กี่เที่ยวแล้วเสียเหม โอ้คันนี้ที่มีอาการนะครับน่าจะถอดมอเตอร์คันเร่งออกนะครับ แล้วก็ ดึงเชือกเอา อาการก็เลยออก ไม่มีกล่องก็ขุดได้ครับ เจ้ามาร์คทรี จัดเยอะๆเลยรถเสียฟลุกนี่ คันนี้รถบริษัท เมื่อวานนี่เจ้ายักษ์ก็ยางแตกครับยางรั่ว โอ้วันนี้ก็ต้องไปซ่อมแอร์อีก ถามคนขับว่าขุดแบบไหนเนี่ย ก็คนขับตอบว่าขุดเอาดินอย่างเดียวเลยไม่รู้ขุดแบบไหน โอ้ยังไม่พอครับ ไป ไปได้ครับ ใส่ตามกระบะเลยนะครับงานนี้ ใครกระบะใหญ่ก็จะเสียเปรียบเพื่อนนะ แต่ไม่เป็นไร ช่วยๆกันไปครับ เดี๋ยวไปดูทางออกครับหนืดๆเลย เอานี่มารอชมทางหนืดๆเลยครับ ทีมงานเสียฟลุกกอกันยาง จัดจานยานดงรักครับ ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบ โอ้โหทางเริ่มน่วมแล้วครับ โอ้โหคันนี้นี่จัดหนักกับเพื่อนเลยครับ รถแรง รถแรงๆต้องจัดหนักๆ โอ้ดินนี้หนักไม่ธรรมดาเนี่ยดินเปียกด้วย เอามาดูพลัง210ครับ CHK รถห้างครับคันนี้ โอ้โห เจ้า เอาเสียโดมเสียโดม มาแบบย่องๆครับ รถแรง รถแรงแต่ไม่แซงใครนะ เฮ้ยไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบ <laughs> โอ้โห เจ้าโอ้โหลูกพี่ดิ เอาทำไมไม่เหยียบ ทำไมไม่เหยียบอ่ะ เอาพอ โอ้โห นี่ สุดจัดสุดจัดครับ โอ้โห สงสารแหนบดิ เอาละครับเดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าเมกาครับ JO7E โหดจัดโหดจัด แค่นี้เอาอยู่ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ